สวัสดีจ้า สาวตุ๊กเลยจ้ากำลังสิพาไปหาเห็ด บ้านว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้ สิหมานบ่ ไปกันเลยจ้าตอนนี้กำลังขับรถไปเลยจ้า พอละจ้าหนึ่งดอกจ้า
สองดอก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 
สองดอกติ จ้าหนึ่งดอกจ้า สวยอยู่จ้ามันนี่มันหมานแท้ สวยอยู่จ้าสามสี่ดอกมีทั้งจุ่มทั้งบ้านจ้านี่ จ้าหนึ่งดอกจ้า นั่นดอกหนึ่ง สวยจ้าสวยสวย สวยจ้าหนึ่งดอกจ้า สวยจ้า อีกหนึ่งดอกจ้า สวยอยู่จ้า
ให้รถจะหน้าไปทางไหน
อืม นี่ละงู
ไปลำไย
ยางงาม
จ้าจ้าเฮ็ดละโงกดอกนึงเด้อดอกจูม
เด้อจ้า มาพอเฮ็ดละงู จ้างาม
เคยขอละละโงก
สองไข่สองไข่
อืมใครอยู่ตามเนา
สวยสวย
จ้าเฮ็ดละโงกยังสวย ต้นนี้เฮ็ดทานดำแต่เฮ็ดทานน้อยเฮ็ดทานใหญ่นะกาบใหญ่ดอกซ้ำเจ้าพี่
อืม สองยายเราได้ ได้งามนั่น จ้าสีแดงสวยอยู่จ้า จุ่มสวยอยู่จ้านี่ สองจุ่ม จ้า ดอกบานดอกนึง จ้า จุ่มสวยจ้า นี่ดอกหนึ่งจุ่มงามอยู่ สวย งามอีกดีดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งงาม <coughs> จ้าได้เฮ็ดดอกหนึ่งเฮ็ดเขาไข่ จูมจ้าจูม
มันก็เขียเป็นเปิ่งก็เขียบ่ได้อยู่นั่นเลย
นี่จ้า สวยอยู่ จ้าดอกหนึ่งจ้า จ้า ดอกหนึ่ง สวยอยู่
เลี้ยงมันงาม
อืม สวยเหมือนกันจ้า
ยานเอาไปงางามมันป้องมันบ่โทรหาเอ้ยเห็นมันมีการงงงอนไปเลยว่า
ดอกสวยจุ่มๆ
สองไข่ หาเบิ่งตัวนั้นนะตัวนี้
สองจุ่มจ้า จุ่มหนึ่ง สองจุ่มสองจุ่ม จ้านี่จ้าดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สองดอก นี่จ้าดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
เพียเส้นนี่ละ
อืม
มันหักแล้ว
พากันเจ้าไม่แห้ง
มันหักมันก็คนหัก
มาหลายคนอยู่จ้า
ตายหลายคน ยังวุ่น อุ้ยมันส่งอันนี้ละตัวนี้
มาหลายคน
เออ ก้อยถ้าสูงกว่าบางอย่างหลายแมวนี่บอกว่าไงนะมันขับกระจาย
จุ่มงามคัก พี่น้อง จ้ามาพอดอกสองดอกสวยจ้ะสวย นี่จ้า เอ้ย จ้าดอกหนึ่ง
ยามันเฮ็ดเบื่อบ่
วาดงามคักงามคัก
หนูมาก็
เฮ็ดละโงก เหลืองสวยสวย เหลืองอลามเฮ็ดละโงกเหลืองจ้า อีพวก ยางปลายางดงมา ลงปลา อีดอกหนึ่ง โอม ดอกหนึ่งจ้าเข้ามาอย่างสวยจ้า สามดอกสวยๆจ้า จุ่มๆ ดอกจ้า สวยๆ สวยๆจ้า
ค่ะ ใบใหม่ยังไงถมอยู่นะ
นี่ก็สวยคือกัน
ใบตะ
มีแต่
ใบตาด
ดอกงามๆ
ใบใหญ่ๆกับใบตะแบงใบตาดเท่านั้นน่ะ
สวยแท้ อืม พอได้ปนอยู่จ้า คนละปน
มันนั่งกินอยู่เฮือน
กำลังจะกลับบ้านนะจ๊ะ <laughs> สองยาย
การง่วงกะแกง มันยังจบไปเจ็ดสิบพันก็อยู่บ่อยู่ได้ใหญ่
พาเขาปลา ปลา นี่ค่ะ อืมเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดตีนแห่ดู